อ่าโอเคสวัสดีครับ ผมพอลเวทนัทสิทธิ์นะครับ จาก Wealth Dynamics Thailand เย้
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ผมพานะครับนักธุรกิจนะจากเมืองไทยมา
สวัสดีค่ะ
Wealth Dynamics Master นะ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยแนะนำตัวกันหน่อยแบบสั้นๆเอาใครกันบ้าง คนแรกเลย
กุ๊กค่ะ
น้องกุ๊กกุ๊กทำอะไรครับ
ค่ะ ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ
เราก็วันนี้เอาแผนธุรกิจมาทำอะไร
แล้ว วันนี้เอาแผนธุรกิจเป็น smart diaper มาค่ะ
Smart Diaper คือ
คือผ้าอ้อมผู้ใหญ่อัจฉริยะ
พระองค์ผู้ใหญ่อัจฉริยะครับเยี่ยมมากคนที่สองครับ
ค่ะฝ้ายมามี่ธัญญาค่ะ ก็สอนภาษาให้เด็กนะคะ เป็นเด็กสองภาษาค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะได้มีโปรเจกต์ดีๆ เร็วๆนี้แน่นอน
ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคนที่สาม
ค่ะก็เป็นแพทย์หญิงปวริษายิ้มแย้มนะคะ เป็น Infertility Center ค่ะ ก็คือเป็นหมอด้านมีบุตรยาก ก็รับปรึกษาปัญหามีบุตรยากค่ะ
นะแล้วก็เรามาเรียน Wealth Dynamic Master นะก็คือทุกคนลงทะเบียนมาจาก FFYB 2016 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ถามหน่อยตอนแรกคาดหวังว่าอะไร มาลงทำไมลงคอร์สนี้อ่ะ
ก
คาดหวังว่า
็ คือเรารู้สึกว่าเรามีพลังในตัวค่ะพี่พอแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
คือแต่เราไม่รู้ว่าหนทางที่เราจะดึงพลังเราขึ้นมาแล้วไปให้ถึงจุดเป้าหมายที่เราคิดว่า
จะทำไง ครับ
business เราสามารถ growth ไปได้เนี่ยเป็นยังไงก็เลยมาลง
ก็เลยมาวางแผนกับโรเจอร์โอเคเยี่ยมมากครับน้อง
ถูกต้อง ค่ะ
น้องฝ้าย
ฝ้าย
ก็ฝ้ายคิดว่า จริงๆ ทุกวันนี้ก็สร้างเด็กสองภาษาใช่ไหมคะ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เด็กสองภาษาในประเทศของเราเนี่ยเยอะขึ้น เพราะว่าเราอยากจะขับเคลื่อนประเทศของเราไปข้างหน้าด้วยประชากรที่มีคุณภาพนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ช่วยในเรื่องของตรงนี้ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากคนสุดท้าย
สำหรับกุ๊กนะคะ เป็นสินค้านวัตกรรม นั่นเป็นสินค้าที่ใหม่สำหรับกระแสช่วงแบบนี้ก็เลยอยากจะได้โค้ชระดับโลกเนี่ยคอย guideline หรือคอยดูให้ว่า business plan เนี่ยมันจะเติบโตไปได้ยังไง ให้มันเป็น global ได้ยังไงค่ะ เลยตัดสินใจลงคลาสนี้ค่ะ
เยี่ยมมากแล้วเป็นยังไงตอนนี้คือที่ผมเรียก3คนมาสัมภาษณ์นะเพราะว่าคือเรามีกันอยู่ประมาณ7กลุ่มใช่ไหมแล้วก็มีฝรั่งแม่งประมาณเท่าไหร่วะ50คน
50คน
มีญี่ปุ่นประมาณ10คนมีคนไทยประมาณ 11 12 คน
คนไทยกี่คนนะคะพี่ 11 ค่ะ
นะแล้วมัน Amazing มากคือ7กลุ่มเนี่ยมีคนไทยเราเนี่ยถูกเลือกให้มา present แผนนะก็คือทั้ง3คนนี้เองนะเสียงปรบมือหน่อย นะครับก็ feeling เป็นไงว่าแบบเฮ้ยตอนกูถูกเลือกอ่ะเฮ้ยแบบมันเกิดอะไรขึ้นตอนถูกเลือกแล้วแบบ what happened
คือก็รู้สึกว่าคือตัวเองเนี่ยมีความคิดเหมือนน้องฝ้ายแหละว่าอยากจะพาเมืองไทยอ่ะไประดับโลกให้ได้
เออ
แล้วก็คิดว่าวันนี้ สิ่งที่เราทำอ่ะมันน่าจะไป global ได้ มันน่าจะไปแบบต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเราก็วางแผนดีที่สุดของเราอ่ะเพื่อให้เขาอ่ะเลือกเรา แล้วเราคิดอยู่แล้วว่าเราต้องเป็นผู้ชนะในวันนี้ค่ะ
ไม่แล้วเรา feeling ตอนที่เขาเลือกเราอ่ะ
เฮ้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ คือดีใจมากคือจริงๆเราก็เลือกพี่อีกคนนึงนะ
เอออยู่กลุ่มเดียวกัน
ก็คืออยู่กลุ่มใกล้ๆกันแล้วก็คือเลือกคนไทยเหมือนกันน่ะ
เออเออ ครับ อ่า
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าตอนแรกจะเป็นเราอะค่ะแต่ว่าคิดว่าแบบเออที่เราได้ก็เพราะว่าแบบเหมือน
เออ
customer เรา product เราชัดเจนนะคะ
สินค้าเราชัดเจนลูกค้าชัดเจนแล้วมอมมี่ธัญญาล่ะตอนไงตอนเขาเลือกเราแบบ
ใช่ ค่ะ
คือตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยของทุกคนที่เขา present มันดีหมดเลย แล้วของ ต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเป็นในเรื่อง IT Tech อะไรเงี้ยของเราเนี่ยตอนเราขึ้นไปพูดเราก็พูดถึงเรื่องของว่าเราเห็นเด็กแล้วเราอยากพัฒนาตรงนี้แล้วเราคิดภาพว่าถ้าในอนาคตเด็กๆเหล่านี้เข้าถึงสิ่งที่ดีๆพวกนี้มันจะขับเคลื่อนเขาไปได้มากแค่ไหนแล้วเราคิดว่าตรงนี้ที่เราพูดอ่ะมันทำให้เขาขนลุกแล้วมันทำให้เขาใจสั่นหลายคนก็มาบอกว่าเออ
อืม
ไม่เคยคิดเลยว่าคำพูดแค่ไม่กี่คำหรืออะไรที่เกี่ยวกับเด็กมันจะ move เขาได้มากขนาดนี้แล้วสุดท้ายก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาเลือกเราให้เป็นเราเป็นตัวแทนขึ้นไปพูดอะไรเงี้ยของกลุ่มก็รู้สึกปลื้มมาก
เออจริงๆผมเป็นกลุ่มที่เลือกเนาะเลือกกลุ่มให้น้องฝ้ายนะครับก็คือเรา present ด้วยกันแล้วก็คนในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่คือเลือกมอมมี่ธัญญานะก็คือแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากมัน obvious อยู่แล้วนะครับโอเคเยี่ยมมากอ่ะ
ค่ะ
feeling เป็นไงคือผมเองก็ตกใจนะเฮ้ยนั่งเขียนแผนกับกุ๊กตอนคืนแล้วแบบเฮ้ยอยู่ดีๆแบบก็เปลี่ยนแผนแล้วก็แบบเฮ้ยชิบหายแล้วแบบ
เปลี่ยนตลอดเวลา
เฮ้ยมีคนมีแล้วมันถูกเลือกได้ไงวะคืองงอ่ะแบบตื่นเต้น
ใช่ แบบเกือบทำสไลด์ไม่เสร็จอะใช่
เออคือแบบ
ใช่
ป่ะ
แล้วเมื่อคืนคือ5 ทุ่มคือชีก็จะไปแล้วไงแล้วแบบเราก็แบบจะไม่ไหวแล้วแล้วแบบเฮ้ยเป็นไงความรู้สึกคือแบบ
คือเมื่อคืนเนี้ยระหว่างที่ทำก็คือทำแผนปกติสุดท้ายมาประมาณ5 ทุ่มกว่าเปลี่ยนอีกแผนหนึ่งแล้วกลับมาแผนเดิมก็ยังไม่เสร็จ
เอ้า เออ
คือมีสองธุรกิจเออ
มีสองธุรกิจไงกันเออก็ลองสับสนแต่เวลาก็คือโฟกัสอันนี้แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะเลือกพอเลือกเสร็จก็เฮ้ยกูเหรอเฮ้ยแล้วไงต่อจากที่ไม่มั่นใจพอได้ขึ้นพูดมันเหมือนได้ทบทวนที่เราทำมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมั่นใจมากขึ้น
เออ เออ
อืมอืม
แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเรามี
เยี่ย
belief ว่ามันจะไปต่อได้ใน global ค่ะ
อืม
เออเยี่ยมมาก
ก็คือคิดดูว่าฝรั่งยังเลือกเราอ่ะโอ
เออใช่อันนี้แหละอัน้
เออ
คืออันเนี้ย
นี้แหละ
คือนี่พูดแล้วก็
เออ
ขนลุก
ขนลุกนะ
คนลุกจริงคนลุกจริง
จริงๆโอ้
คือผมพาคนไทยมาคือรอบแรกเนี่ยผมมาเรียนเองคนเดียวนะไม่มีใครแบบรู้จักโรเจอร์ไม่มีใครรู้ว่าแบบเฮ้ยโรเจอร์มันดีไงก็มีแค่ผมแหละคนเดียวที่เชื่อปีที่2ก็มีอยู่3คนนะรวมผมเป็น4คนแล้วก็ปีแล้วเนี่ยก็มีคนไทยเหมือนกันขึ้นเวทีแล้วก็แบบเฮ้ยก็ move คนอ่ะแล้วก็คนเขาก็รู้สึกว่าอยากจะลงทุนกับบริษัทนี้นะครับปีนี้ก็ผมมีขู่มันมีสัญญาขู่ป้ายเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ลงทะเบียนมาผมก็บอกเฮ้ยทำดีๆนะเว้ยแบบอยู่เป็นตัวแทนของคนไทย
เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งไงเอ
มากเสียงเพราะมาก
อเขาเลยแบบเป็นตัวแทนใช
แล้วแบบที่สำคัญนะคือผมมีความเชื่อว่าเฮ้ยคนไทยอะเก่ง
่
แค่ว่าคนไทยยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเก่ง
อืมแล้วไม่กล้าแสดงออกเนาะเออ
แล้วก็ เอาภาษาอังกฤษเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง
อืม
เนาะนี่มันเลยเป็นที่มาว่าแบบเฮ้ยทำไมผมถึงรู้สึกว่าแบบฝ้ายแบบจะช่วยเด็กไทยให้แบบให้มันแบบ มีความมั่นใจนะแล้วก็ไปทั่วโลกอ่ะทีนี้อยากฝากอะไรสั้นๆให้กับคนที่ดูคลิปนี้ดูวิดีโอนี้อยู่บ้างครับ ในฐานะที่แบบเฮ้ยเราถูกเลือกตอนนี้คืออะไรนะ เรายังไม่ได้ประกาศรางวัลใช่ไหมว่าทีมไหนชนะเรารู้สึกยังไงบ้างอยากจะฝากอะไรไว้
คนไทยได้อยู่แล้ว
ก็คิดว่าก็คือจริงๆ อย่าไปคิดว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษ คือพี่เองก็เหมือนเวลา present เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่า excellent ในเรื่อง accent ภาษาอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช้ inner inner
present จากใจ
เออ
ว่าเราอ่ะต้องการให้เขาอ่ะรู้สึกยังไงในตลาดเนี่ยให้เขา
อ่า
feeling อะไรของเราซื้อของเราเนี่ย product เราเนี่ยเป็นเพราะว่า เขารู้สึก pain จากสิ่งนั้นก็คือแบบคนมีลูกยากมันก็ต้อง
ครับ
pain เรื่องนี้แล้วเราสามารถที่จะ
ครับ
present ออกไปได้ให้เขารู้สึกถึง feel นั้นนะคะ
จริงๆ อย่างของหมอทรายเนี่ยที่แบบได้เปรียบเลยนะ แล้วแบบเจ๋งมากๆเลยเป็นเรื่องของ passion อันนี้หนึ่งการที่สองคือเรื่อง proof
อืม
ก็คือว่ามี evidence มีหลักฐานนะว่าแบบเฮ้ยช่วยได้แล้วก็ success rate เนี่ยตั้ง 6 7 80%ถูกไหม
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นแล้วอันนี้คือแบบมันเข้าถึงคนได้ง่ายอ่ะมัมมี่ธัญญา
ใช่ ค่ะ
ก็จริงๆก็รู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นแล้วว่าคนเราเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อแล้วเรามีพลังแล้วก็ทีมไทยน่ารักมากทุกคนแบบสนับสนุนกรี๊ดกร๊าด
ช่วยกันเนาะเออ
เออมันเป็นเหมือนแรงส่งว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นตัวแทนธุรกิจของเราเราเป็นตัวแทนประเทศเราขึ้นไป
yeah
โอ
ยืนบนเวทีเ
้
ใช่
ใช่
พื่อ
ใช่
ขนลุกเลยอ่ะ
จะบอกให้เขารู้ว่าคนไทยอ่ะเจ๋งแล้วเดี๋ยวคนไทยอ่ะจะไปยืนบนเวทีโลก
เฮ้ยขนลุกมาก
โอ้ยขนลุก
แล้วเด็กไทยมามิธัญญาจะปั้นเด็กไทยให้ไปยืนบนเวทีโลก
เออ โอ้ยเยี่ยมมากเลย พูดแล้วขนลุกไปถึงตูดอ่ะนี่เลย
ค่ะ ไม่คือ moment นั้นอยู่บนเวทีคือขึ้นไปทั้งที่กลัวทั้งที่ไม่รู้แต่อยู่ๆมันก็ออกมาอย่างที่เป็นได้เฮ้ยแล้วมันดีมันเจ๋ง
ออกอากาศ แล้วของพี่เขาคิดเองอ่ะ
เราว่ามันทำได้
เออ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 
นวัตกรรมสุดยอดมากเลยอ่ะ
แล้วคือแบบจะตอนแรกๆผมก็โซโซนั่งอยู่ก็ coaching ไปให้ด้วยโซโซพอเขาแบบเปลี่ยน
คือดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออพอเปลี่ยน niche ปุ๊บบอกเป็น baby diaper เฮ้ยโอ้โหแบบสุดยอดเลยอ่ะ
เออ รู้สึกว่าภูมิใจที่ฝรั่งเขาก็ยอมรับ concept เรา
อืม
เออแล้วนี่ก็คือมีนี่นะ มีคน hunt ละมีคนล่าให้ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว แล้วคนนี้ก็มีคนมาติดต่อนะ
ใช่ใช่
บอกว่าอยากจะขอเป็นตัวแทนด้วย
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ ก็คนไทยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ feeling นี้ไว้ แล้วก็เป็น feeling ที่ผมรู้สึกเออดีใจมากเหมือนพาคนไทยมาให้ฝรั่งเขาแบบได้ชื่นชมนะประเทศชาติเราจะได้เขาเรียกว่า มีภาพลักษณ์ในเวทีระดับโลกเพิ่มมากขึ้น ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปกินขนมก่อน
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เย้
ค่ะ
เดี๋ยวปิดคลิปหน่อย